บทสวดจุละชยะปรกรณโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปาระเมสุทราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจะ,จะตุโลกาคัมพีรักากาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรมมชัยยะประสิทธิพระวันตุเต ชยชยธารนิธารณีอุทะทีอุทะทีนาทีนาทีชยะชยะคนละคนคนละ,นะชยะชยฆะ,ะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสน,นะเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมพีระสงพี นาเคนทนาคีปีศาจะพูตะกาลีชยะชยะทุนนิมิตตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณณมุขสาตราชยะชยะจำปาทินาคะกุละคันทกชยะชยะคัชชะคนนตตุลง สุกระพุชงสีหพยัคฆะทีปาชยชยะวะรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสัทธาสุชยาชยชยธารณีสานตินสัทธา ชยชยมังกราชรัญญาพระวัคเคชยชยวรุณยะเขชยชยรักเขเสสุระพุชเตชาชยชยพรมเมธนะทคนาชยชยราชาทิราชศาสชัยชยชยปัะวิงสับพัง ชยะชยะอรหันตาปัจเจกะพุทธ,ธาสาวังชยะชยะมะเหสุโรหะโรหะรินเทวาชยะชยะพรมมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรุปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะ อคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทะตะรัตโกอัจฉาระ,ะมะหาเชวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิทิโสอิทิโนสาวกาสัภาชยราโมพะวันตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะ ทัะปาโลจะชชยะกังเอเตนะชะยะเตเชนะชะยะโสติะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตะชะยะมังคะลัง ชยโยปิพุทธะส,สิริมะโตอะยังมารัสสาะจะปาปิมะโตปราะชะโยอุโคสะ oh at ah ยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตะตาพรหมคณามะเฮสิโนชโยปิพุทธะส,สิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชะโยอุโคสะยัม oh ุทธิมันเทปโมทิตาชยตทตาอินทะคณามะเฮสิโน ชยโยปิพุทธะสีริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมปะโตปะราชโยอุโคสย,ยมโพธิมันเทโปมิปะโมทิตาชยะยตาทาเทวะคนามมเฮสิโนชยโยปิพุทธะสีริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปะโมทิตาชยะยตาทาสุปันนคนามะเฮสิโนชยโยปิ พุทธะสิริมะโตอะยังมารัสาจากปาปิมาโตปะราชาโยอุโคสะยมโพธิมันเทปะโมทิตาชยยะตาณทนาคะ,ะขะนามะเหสิโน ชยโยปิพุทธะจีริมะโตอะยังมาราสะจะปาปิมะโตปะราชยโยอุโคสะายามโพชิมันเทปะโมทิตาชยตะตาทาสาะพมมคคณามะเหสีโนชย,ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยะมังคะเลอปะปะราชิตปันลังเกสีเสปะถะวิโปคะเลอะภิเสเกสัพ,พุทธานา อักปโตปโมชาติสุนักขตังสุมังฆะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุยทังพรมจาริสุปะทักขีนางกายกรรมังวาจกรรมังปะทักขีนางปะทักขีนางมโนกรรมังปะนีชีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกัตตวานะละพันตัดเทปะทักขีเนเตอัตถะ รัตธาสุขิตาวิรุณหาพุทธาสาสเนอโรคาสุขิตาโหหะโห,โหาทะสาหะสัพเพหิยาติพิสุนันตุ พลโตเยเทวาอัจฉิงฐาเนอาชิคตาจีคายุกาสัทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพะทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชิณสาสัางยายกาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปะปูเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสตุยุตตะกาเลปะวัสต,ตาาวสันตุสังสัตสัง วัดสังวัดสาวราหากาโรคาจุปัดโรคาจุปัตทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอาระหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามะสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสามายังพะควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนาคปินทิอนาคปินทิกัสสะอาราเมตัทโคพะควาภิกขูอามันเตสิพิกขาวติพระภะทันเตติเตภิกขูภะ่าวาโตปัจจัดโสสูงพะควาเอตัทวจะอุปาทาวาภิกขเวตถา ขตานังนะอนุป,ปาทาวาตถาขตานังทิตาวะสาาตุธรรมะจิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังคาราอนิจจติตัตถาคโตอภิสัมพุทธชติอภิสเมติอภิสัมพุทิตวาอภิส,มสมเมนตวาอาจิขติเทเสเเทเสติปัญจปิตเปติ ปัะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราอานิจจติอุปาชาวาพิกขเวตถาคตานางังอนุปปาทาวาตถาคตานางังทิตาวสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติ อภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญะเปติปัฏฐเปติวิวรรติวิภชาติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะพิขเวตถาคาตานางังอนุปาทาวะตาถาขาตานางังทิตาวะสาธาตุมัธธรรมทธัมมัติติตาธรรมนิยามตา สัพเพธรรมาอนตตาติตังตัถาคโตอภิสัมพุทอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพธรรมาอนตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตานา อัตตะมะนาเตพิกขุภพระควะโตภาสีตังอพ,พันฑ์อภินันทุนติบทสวดรพรัทเทกะรัตตะคาถาแปลอตีตังนานวาคิเมยนะนาปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตัม ยะถาตีตามปะฮีนันตังอัปันอัปัตตันจะอะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัดถาตัดถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทยาวิทามะนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างเจ็มแจ้งไม่งอนแงนขาดแคลนไม่งอนเงนขาดแคลนเขาควรพ่อพุนอาการเช่นนั้นไว้อัชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะรังสุเวมรนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโหสังฆารันเตนะมหาเสเนนะ มัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาติงเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะตมะทันติทิตังเตวังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคานทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขวะปัจจะเวคขะแปลสัพเพสังคารอาอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมานามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมานามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมัน มันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธ,ธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมะยามะริตับพัง อันของอเราจะพึงตายเป็นแทมะมรณะ,ะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชีวิตตังเมอนิตะยังชีวิตของเราเป็นเป็นเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวทอะยังกายโยอะจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนขั้นปัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะทิเศษสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน <c oughs> กะลิงคะรังอีกว่าปดุดว่า ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถงังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุช,ชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมสุโขความเข้าใจไปงสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจากมะริสะเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัชเมเอทะสังยศสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิสุกุศลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตตโพนโตเยเทว,วาอัจฉมิงเทถาเนอธิขตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุมาตาปิตาที่สัญชาตาทุกขาปะมุลจันตุสัพเพยาติกา สุขิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสเพอะยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมูลจันตุสเพสัพเพปิสาสเพยขาสเพเปตาสุขิตาโหนตุสุขขาปมุลจันตุสเพอาจาริยะสเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสเพนักขัด สัพเพนักขตตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพสามิติสามะตินังสามิชันตุโวบูวรวูชาหลวงปู่ทวดณโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาณโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาณโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูกเปคสเปคะเรโพธิคะเรต,ตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนกนะพระวันตุปูชิตาสดชิงกะรนเตทะวิหารมันทะเรเถราจะมัชานะวะกาจะพิกะโวสารามิกานาทะปตี อุปาสก,กาคามาจาเทสานิะามาจาอิสราสัปปาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจอันทะสัมภะ,ะวาส,าสังเสทาสังเสทะชาตาอัฏโวปปาติกานิยานิกังธรมมะวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุขากขสะกะโรนตุสังขะยัง ชาตุจิดังสะตังธรรมโมธรรม,มัทะจะธรรม,มัทาราจะปุคลาสังโคโหตุสะมกัคโววะอัจชายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุทัธรรม,ม,มโมจัเพปิธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสานา โหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสาเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตตานสัมมิทิงนาตุมิถานิมาตาปิตาจะอัตระชังนิจาลูกขังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขาพัาปัตตาจานิพยาโลกบปัตตาจานิโสกาโหนตุสัเพ,พปีปตนินางปะนิโนเอตเต ตวเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมภสัมปตังสัเพเทว,ว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะนุนจันตุทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลัันตุสัพพธาภาวนิภาว,น,ภาวนาพิระตาโหนตุคัดฉันตุ เทวตาคาตาสุมังคระคาถาหัวตุสัพพังสุมังคระังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสดีโหนตุนิรันต์ตงโหนตุสัพพังสุมังคระลังรักขันตุสัพพทาสัพเทวตาสัพ ธรรมานุพาเวนะสถีโหนตุนิรันตะลงังโสตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพเทวตาสเพสังสัพพังคานุภาเวนะสถีโหนตุนิรันตะรังสเพพุธทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอราหันตานันจะเตเชน,นะรักขังพันธามิส,พสัพโสสเพพุธทธาพรปตตาป,ปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจะเตเช PE นะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพสัพเพพุทธ,ธาภรพรปตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธ,ธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรพปตตาปัจ,จ,จเ,เธธพพธธพพจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปพโสสเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสพพโสสเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปพโสสเพพุทธาสัเพธรรมาสเพพุทธาภรัตาปัจจ ปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธ,ธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรค์คาไลาขออานิสงส์งแห่งผลบุญกุศลของอนิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคลวคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงและเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใหญไ่ได้มีแก่ข้าพเจ้า,ข,าขอให้ข้าพเจ้ามีทิฐิและ มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดการเทินอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายในและฝ่ายลาวรวมถึง วัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมูลเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเชิญ